สวัสดีครับวันนี้ผมขวัญ Truck Only ครับผมเราอยู่ที่อู่แม็กซังล้อซิ่งนะครับผมจังหวัดระยองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าพี่ที่นี่ครับผมเขามีวิธีการเซ็ตช่วงล่างยังไงทำช่วงล่างยังไงทำรถคอกยังไงให้มันขับออกมาดีครับสวัสดีครับพี่แม็กครับ
สวัสดีครับพี่ขวัญ
พี่แม็กครับจะบอกว่าอย่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเหมือนพี่แม็กเนี่ยจะทำแต่รถซิ่ง
ใช่ครับพี่รถสนามอะไรพวกนี้ <laughs> อยู่สมุทรปราการบางพลีครับผม
เมื่อก่อนนี่ทำอยู่แถวไหนครับพี่ครับ
ใช่ครับ
แล้วไงทำไมถึงย้ายจากสมุทรปราการบางพลีมาถึงระยองได้ครับผม
กลับมาอยู่บ้านตัวเองพี่อันนี้เป็นบ้านของเราไม่ได้เช่าเขา
อ๋อก็เรียกว่าตอนนี้กลับมาทำ
ใช่ครับ ที่บ้านเต็มตัวครับพี่ <laughs> ใช่ครับ
ธุรกิจกับที่บ้านเต็มตัวอยู่แถวบ้าน
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างพี่เดี๋ยวนี้เห็นบอกว่าแถวระยองเนี่ยพวกรถเขาเรียกรถส่งของกระแสรถพวกคอกซิ่ง
ผม
เป็นที่แบบเขาเรียกกำลัง ฮอตมาก
ด้วยธุรกิจปัจจุบันเนี่ยพี่รถชาวสวนเนี่ยเยอะรถการขนส่งเยอะพวกใช้ไงในการขนส่งพวกทุเรียนอะไรพวกเนี้ยคราวนี้พวกทุเรียนมูลค่ามันเยอะกิโล100 กว่าบาท ลำหนึ่งเนี่ยรถวิ่งไปเนี่ยต้องแบกมูลค่าของถึง3-4 แสนบางคัน5-6 แสนเลยเพราะฉะนั้นรถก็ต้องเซ็ตแหนบให้เข้ากับมูลค่าของสินค้าด้วยครับ
เรียกว่าพูดง่ายๆพี่แม็กซ์กำลังจะบอกว่าไอ้รถคอกที่เราเห็นอยู่แบบนี้นะ
ใช่ ไม่นั่งเผา ไม่นั่งเผาเลย
เรียกว่าถ้าสมมติอ่ะคุณทำช่วงล่างไม่ดีอ่ะแล้วคุณขนของไปทุเรียนน่ะ
<laughs> ใช่ครับ
มันเกิดลงข้างทางไปอ่ะ
ใช่ครับมีกระเด็นร่วงบ้างอะไรบ้าง
เรียกว่ารถพังไม่พอนะทุเรียนพังนี่
มูลค่าของในรถอีกใช่ครับ
โอ้โหเบ็ดเสร็จนี่ครึ่งล้าน
ได้ครับพี่เป็นไปได้
เป็นไปได้นะ
ใช่ครับยิ่งเป็นพวกก้านยาวช่วงเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยก็โลละ200กว่า
โอ้โห
ใช่ครับพี่ <laughs> กิโลแล้วลูกหนึ่งก็4-5 โลประมาณเนี้ยครับพี่
เรียกว่าคนที่ขนส่งแบบนี้ก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับช่วงล่าง
ใช่ครับ
รถค่อนข้างมาก
ใช่ครับผม
พี่แม็กแล้วพี่แม็กตอนนี้ปรับแต่งช่วงล่างเป็นยังไงบ้างพี่เกี่ยวกับโช้คของ ALLSTEP
ผมปรับแต่งโดยที่ว่าให้รถตัวเปล่าเนี่ยสามารถขับได้นิ่มด้วย
ครับ
แล้วก็เวลาบรรทุกเนี่ยพยายามให้แหนบ20 มิลของเราเนี่ย รับภาระแทนที่จะให้เพลากับเชสซีไปรับภาระ แล้วก็คราวนี้พอแหนบดีแล้วก็ต้องมีโช้คอีกครับมาช่วยซับใช่โช้คของ ALLSTEP เนี่ยขาคืนเขาหนืดดี ขาลงเขานิ่มเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้ามีการเข้าโค้งมันก็ช่วยทำให้ซับได้ดีขึ้น ไม่แข็งกระด้างใช่
เรียกว่า เริ่มต้นเนี่ยแสดงว่าพี่แม็กจะใส่ใจเกี่ยวกับน้ำหนัก
ใช่ครับ
ของแหนบ
ใช่ครับผม
เรียกว่ามีศิลปะการปรับแต่งแหนบ
ใช่ไปถ่ายเทที่แหนบ
ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อ๋อ คือไม่ให้แหนบนั่งเพลา
พยายามให้เพลากับเชสซีเรานั่งกัน นั่งได้ไหมมันอยู่ที่น้ำหนักในการ weight ในการแบกคราวนี้ แหนบเนี่ย20 มิลเนี่ยมันก็มีข้างละ3แผ่นข้างละ4แผ่นแล้วแต่ช่างจะเซตกันลงไปผมเองก็ถาม guideline ว่าลูกค้าต้องการ step ประมาณไหนถ้าลูกค้าบอกว่าคันนี้แบกแค่3ตัน3ตัน5แล้วก็เซตประมาณนี้เลยครับใช้แหนบอยู่ที่6แผ่น ข้างละ3แผ่น
ก็คือต้องระวังมากไม่ให้แหนบอ่ะมันเพลามันไปค้ำแชสซี
ใช่ครับพี่ถูกต้องครับมีโอกาสกระเด็นได้เวลาเพลาค้ำเชสซีเนี่ย ด้วยสรีระของเพลาเขาเนี่ยกับเชสซีเนี่ยเขาแข็ง แต่แหนบคือสปริง เราไปให้สปริงเนี่ยช่วยยืดหยุ่น
ครับ
แล้วก็โช้คช่วยซับ
แล้วก็มาค่อยมาไล่โช้คเอา
ใช่ครับ ก็ประมาณว่าถ้าไปศัพท์คำนี้ได้ไหม หลายๆค่ายที่ขายโช้คก็ใช้กันว่า smooth and strong ครับครับผมก็หลายๆค่ายใช้กันอันนี้ขออนุญาตนะครับไม่ได้ไปเอาลิขสิทธิ์ของค่ายไหนมาคือศัพท์คำนี้ใช้ได้กับการเซ็ตรถ
ยิ่งเซ็ตช่วงล่างได้ดีเท่าไหร่ทำให้คนขับขับสบายเท่านั้นรถเกาะถนนได้ดีความปลอดภัยมันจะเกิดขึ้น
ครับผม ถูกต้องครับ
ค่อนข้างจะสูงใช่ไหม
ครับพี่ขวัญใช่ครับ
แล้วผมถามนิดนึงพี่อย่างสมมติอะหลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะแล้วอย่างรถบรรทุก3ตันอย่างเงี้ย
ครับ
มันมีโอกาสขึ้นไปติดแชสซีรถ
ขึ้นไปติดเชสซีรถไหมมีโอกาสไหมมีโอกาสพี่ขวัญ
เวลาจ้ำแรงๆเพราะบรรทุกของหนักๆ
เพราะว่า ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามันมีโอกาสได้อยู่แล้วแต่ว่าคราวนี้ต้องดูของขาคืนของโช้คว่าโช้คเอาไหวไหมโช้คเอาอยู่ไหมด้วยพี่ใช่ครับ
ก็อยู่ที่โช้คอีก
อยู่ที่โช้คด้วยแล้วก็แต่แหนบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่ามันช่วยต้านแรงกระแทกได้เยอะมากเพราะว่าเรามีลูกยางหัวท้ายซึ่ง แหนบบรรทุกเนี่ยหลายๆที่เนี่ยอันนี้เราไม่ได้ discredit ใครแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่า แหนบบรรทุกเนี่ยหัวท้ายเขามีออกแบบให้ใส่ลูกยาง
ครับ
เราเอาลูกยางไปใส่ไว้อย่าไปเอาออก เพราะว่าลูกยางเนี่ยมีสิทธิ์มีการช่วยให้ยืดหยุ่นได้ ถ้าเรามีแต่เหล็กเจอเหล็กเนี่ยยังไงมันก็กระด้างแน่นอน
สถาน
ใช่สถาน
เรียกว่าลูกยางเนี่ยเป็นตัวซับแรงกระแทก
มีผลดีครับ ผมบอกลูกค้าทุกคันเลยว่าทำไปเนี่ยสักปีหนึ่งเนี่ยมาเปลี่ยนลูกยางใหม่นะ
อืมอืมอืม
ซึ่งลูกยางไม่กี่ร้อยบาท
อืมอืม
แต่รถเราเนี่ยคันนึงตั้งกี่แสนแล้วก็มูลค่าของในรถตั้งกี่แสนใช่ไหมพี่ใช่
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยแนะนำลูกค้าว่าเน้นเปลี่ยนลูกยางบ่อยๆเอาใช่
เรียกว่าพอเป็นรถคอกแบบนี้ต้องเซ็ตช่วงล่างให้ถูกวิธีเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนรถเตี้ยเพราะอย่างรถเตี้ยเราสามารถไปเว้าเชสซีได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่พี่
ใช่เพราะมันไม่ต้องแบกน้ำหนักเป็นแบบ3ตัน4ตันใช่ป่ะ
ใช่ครับรถเตี้ยทำง่ายกว่าพี่กว่า
รถเตี้ยทำง่ายกว่าเพราะว่าอย่างรถเตี้ยสมมติอะ เราดัดแหนบลงไปมันเตี้ยลงไปเอ้ยมันติดแชสซีเราก็เว้าใช่ไหม
ครับผม ครับผม
เว้ามันก็พ้นโอ้โหหลายนิ้วแล้วทีนี้มันก็รถมันก็ให้การทรงตัวที่ดีแล้วเพราะมันไม่ค้ำแชสซีแต่อย่างพอเป็นรถคอกแบบนี้มันไม่สามารถเว้าแชสซีได้เพราะว่าพอเว้าไปเสร็จความแข็งแรงอะ
ใช่ ครับผม ใช่ครับ ความแข็งแรงลดลงพี่ใช่
มีโอกาสหักไหมพี่สมมติว่าเว้าแล้วมันมาอยู่ในน้ำหนักแบบ 3-4 ตันขนาดนี้
ด้วยผมขอพูดด้วยในฐานะช่างคนหนึ่งไม่กล้าพูดว่าหักไม่หักเพราะว่าเพื่อนๆช่างหลายๆทีมเขาก็มีการเว้ากันอะไรกันใช่พี่ก็ถ้าบางที่เว้าได้ดี มีการเซ็ตช่วงล่างได้ดีก็ไม่หักแต่ถ้าบางที่เราเนี่ยมีการถ่ายเทน้ำหนักไม่ดี ก็มีโอกาสหักได้พี่ พูดง่ายๆคือถ้าวัดเชสซีแล้วมีการนั่งเพลาบ่อยๆอ่ะมีโอกาสหัก ใช่
ไปมองกันตรงนี้นะเนี่ยที่ผมกำลังจะหาคำตอบให้เพื่อนก็คือถ้าสมมติคุณต้องจำเป็นต้องเว้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เพราะอย่าง
พยายามอย่าให้แรงไปกดที่เชสซีเยอะ
บาง
ให้ไปกดที่แหนบเอา
ก็คือ อย่าให้มันเพลาอ่ะมันไปกระแทกแคสซี่บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้า
ใช่ครับใช่ครับ ให้แข็งแรงแค่ไหนก็วันหนึ่งก็มีโอกาสได้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้มันไปรับน้ำหนักอยู่ที่แหนบพยายามเซตแหนบให้มันเขาเรียกว่า
ให้แหนบเนี่ยทำงานให้มากที่สุด
ให้แหนบทำงานได้มากที่สุดถูกต้องครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะ
ใช่ ใช่ครับพี่
ที่ว่าทางพี่แม็กเนี่ยมีวิธีการเซ็ตช่วงล่างผมอยากให้เพื่อนๆลองมาดูนะใครๆที่อยู่ในโซนระยอง
ครับผม
หรือจังหวัดใกล้เคียงชลบุรีจันทบุรี
ครับผม ครับผม
ลองแวะเข้ามาดูวิธีการเซ็ตช่วงล่าง
ได้ ครับผม
แบบพี่แม็กดู ในงบประมาณ
เหมือนคันนี้ครับผมเซ็ตลงไปเนี่ยได้โช้คด้วยแล้วก็ได้ชุดอุปกรณ์ครบเนี่ยแล้วก็ย่อให้ด้วยอยู่ที่12,000 กว่าบาท 12,000 กว่าบาทก็ได้พวกเจาะหูแหนบด้วยได้โช้คด้วยคู่หนึ่งแล้วก็มีการเซ็ตแหนบ20 มิลไป6แผ่นแล้วก็ที่ร้านเนี่ยอุปกรณ์จะต้องใช้ให้ครบลูกยางหัวท้ายแล้วก็ประกับเนี่ยกันบิดซ้ายบิดขวาจำเป็นต้องใช้ที่ร้าน
เรียกว่าระยะประกับหลัง
ใช่ครับ
ที่เป็นมุมล้อเนี่ยเราใส่ครบหมดทุกอย่าง
ครับผม ใช่ครับแล้วก็บางครั้งใช้ไปแล้วเนี่ยรถมีการใช้งานเนี่ยมันไม่ถาวรแน่นอนไม่มีอะไรเป็นนิรันดร์ในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นก็มีการปรับแต่งหรือว่ามีการเคลื่อนการหลุดผมก็รับผิดชอบดูแลให้ครับผม
อันนี้สำคัญนะเพื่อนๆผมอยากจะบอกอย่างนี้นะว่า
ครับดูแลหลังการขาย ครับผม
หลายคันนะที่พอเวลาพอบรรทุกหนักๆๆๆๆเข้า
ครับผม
เชื่อไหมครับศูนย์หลังมันมีการเลื่อน
ครับผม
ใช่ไหมพี่ถูกว่าศูนย์หลังอ่ะ
ผมมีการมาดูแลให้นะเพราะว่ามันพูดยากแหนบเนี่ยมีการขยับเขยื้อนได้เขาแบกกันครับรับภาระแต่ผมก็ดูแลให้นะเข้ามาเนี่ยผมก็ขยับสาแรกก็ตีให้อะไรให้เซ็ตให้ใช่แต่ก็ไอ้ประกับที่เราใส่เนี่ยก็กันว่าเขาว่าเคว้งไปเลยถ้าไม่มีประกับนี่เคว้งออกไปเลยคราวนี้มันก็จะยิ่งงานเข้า <laughs> ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม อย่างนั้นรถเลี้ยวเองได้เลยเขาเรียกเลี้ยวหลังเลี้ยวหลัง
ใช่ครับพี่ใช่
เลี้ยวหลังก็อยากให้เพื่อนๆเขาเรียกว่าใส่ใจดูแล
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเวลาผมจะบอกงี้นะพอรับน้ำหนักระดับ 3-4 ตันน่ะ
ครับผม
แล้วรถคุณไปมีปัญหากลางทางอ่ะมันไม่สามารถมีอะไรที่จะยก รถขึ้นเพื่อมา service
ใช่พี่ อันตรายมากครับแม่แรงก็ขึ้นใช่ครับถูกต้องครับพี่
ลำบากใช่ไหมถูกป่ะแม่แรงจะยก 3-4 ตันยังแทบไม่มีเลยนะ
ใช่ครับ
เรียกว่ายาก
ครับผม
การจะต้องมานั่งขนของลงกลางทางก็โอ้โหลำบากมากๆนะเริ่มต้นสตาร์ทครั้งแรกครับ
ถ่ายของก็ลำบากใช่
service และดูแลให้มันดีตั้งแต่แรก
ใช่ ถ้าเราเป็นช่างเนี่ยเราก็ถ่ายเทความรู้ให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าเนี่ยก็จะไปดูแลรถต่ออีกทีนึงแล้วเราก็มาช่วยลูกค้า
อืม
support
อ่า
เราไม่ทิ้งลูกค้าพูดง่ายๆครับเหมือนกับหลายๆคันที่ทำไปนะผมจะบอกเสมอครับพี่ขวัญอันนี้เป็นผลประโยชน์ของลูกค้าผมจะบอกเสมอว่า ทำไปแล้วเนี่ยถ้ามันบรรทุกไม่ได้ตามที่ว่าต้องการกลับมาเนี่ยผมจะแก้ไขฟรี
อืม
ภายใน2 เดือน
เรียกว่าอันนี้เป็นประกัน
ไปบรรทุกก่อนเลยใช่เป็นประกัน
หลังการขาย
มันไม่มีอะไรที่ว่าตรงตาม step ลูกค้า 100% เหมือนกับลูกค้าเนี่ยเวลาเขาบอกว่าแข็งนิ่มเนี่ยเป็นคลื่นกราฟเลยแต่ละคนแข็งก็ไม่เหมือนกันนิ่มก็ไม่เหมือนกันการใช้งานก็ไม่เหมือนกันอีก
คือบางคนน่ะบรรทุกเยอะ
ครับผม
โช้คมันก็ต้องแบบหนึ่งความแข็งเวลาเซตไปตอนที่ไม่บรรทุกมันก็แบบหนึ่งมันอาจจะแข็งขึ้นมาแต่พอบรรทุกเสร็จแล้วมันบรรทุกระดับ3ตันอาจจะรู้สึกว่ารถมันนิ่ม
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ ครับผม
ก็ต้องมาแก้ไข
ใช่ถ้านิ่มแล้วย้วยไปเนี่ยก็นั่งเพลาก็มาแก้ไขให้ฟรีพี่
ใช่ไหม
เพราะถือว่าเรารับเงินเข้ามาแล้ว เงินที่รับมาเนี่ยผมสามารถปรับจูนได้ต่อใช่แต่ก็คือมันก็มี
อื ม
timing ก็ขอสัก2 เดือน
อ่า
ถ้ามันแบบนานเป็นปี2 ปีเราก็จะอยู่ไม่ได้ <laughs> เพราะต้องจ่ายค่าแรงลูกน้อง
อ่าอ่าอ่า โอเคแล้วสุดท้ายนี้ครับผมสำหรับโปรโมชั่นโช้ค ALLSTEP ถ้าสมมติเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยแหนบเนิบผมทำมาเรียบร้อยละ
ครับผม
แต่อาจจะอยากได้โช้คดีๆสักชุดหนึ่ง
ครับผม
อยู่เท่าไหร่ครับพี่แม็กครับ
ที่ร้านนะครับรอบคันติดตั้งอยู่ที่ 6,000 บาทครับพร้อมค่าแรง
ก็เรียกว่าแวะเวียนมาดูกันได้สำหรับใครที่มีปัญหาช่วงล่างที่แบบขนของระดับ 3-4 ตันแล้วมันโค้งอีกหนึ่งทางเลือกครับโช้ค ALLSTEP ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แม็กที่มาให้คำแนะนำดีๆแล้วก็มาให้ข้อมูลดีๆกับเพื่อนๆที่ไปลองปรับแต่งกันดูสุดท้ายนี้ครับพี่แม็กครับถ้าเพื่อนๆอยากติดต่อฟังและข้อมูลนี้เป็นประโยชน์จะแวะมาหาพี่แม็กหรือโทรสอบถามข้อมูลติดต่อได้ทางไหนครับ
ครับผม ครับผม เบอร์โทรครับผม 0874817665 ครับผม Facebook ก็อู่แม็กซังล้อซิ่งครับผมมีเพจหน้าร้านครับผม TikTok ก็แม็กซัง1ครับผม
สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมครับผมถ้าอยากขนหนักบรรทุกหนักโช้ค ALLSTEP เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ใช้ได้แน่นอนสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แม็กมากๆครับ
ขอบคุณครับพี่ฝันสวัสดีครับสวัสดีครับ